อุ้ย อุ้ย
จักสิว่าจังไดนี่เนาะพี่น้องคนหมาน
อื ม ถอยไปไกลๆ
อื
อืม
ม งัดมวนเนาะ
นี่มัน ดิ้นเพิ่นพุย
นี่
อ้าวพี่น้อง พอแล้วจ้า พอแล้วพอแล้วย่างมาข้าวเติบ สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคน โอ้ยเขามากับมาละจ้ามื้อนี้เป็น เสาร์วันที่หนึ่งกันยายนเด้อจ้ะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มขึ้นต้นเดือนใหม่ค่ะมือโศกมือหมานขอให้หมานสุภูสุขคนเด้อจ้ะนี่ มาแล้วกันนิกากับมาหมาละจ้ะพี่น้อง
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆให้พี่น้องเบิ่งดีๆ
โอ้ ยนี่ มาละจ้ามาละจ้า อุ้ยนั่นนั่นจุ่มนั่นกำลังงามเลย
โอ้ย
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเด้อจ้ะพี่น้อง
พี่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 
อุ้ยงามคักงามคัก
บ่มีซ้ำนี่ปูนข้างต้นไม้
พูน เอ้า เดี๋ยวตามไปลุ่นไปลุยน้ำกันค่ะพี่น้องว่าเฮา สิได้หลายซำใดเนาะมื้อนี้ ไปจ้า ป่าเก่าป่าเดิมพิกัด พิกัดใดดงผู้ดินคือเก่าเนาะจ้ะ ไปจ้าพี่น้อง มันๆแล้วเสาร์นี้โอ้ยงามค่ะพี่น้องเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปเลย
โอ้ ย
ป้านหมูหมูหวานเลย พูน
โอ้ย
อุ้ ย
อีแต่จังเลย
ใส่จะงามเอาเถอะ อุ้ย พูนพี่น้องมันๆจ้ะ
มา
นี่
พี่น้องมือใกล้ๆมึงพี่น้องโอ้ยอย่า ดอกนี้ โดนเหยียบ นี่อุ้ยข้างหลังก็มีเลยพี่น้อง ไปไปไปมางัดในกันครับพี่น้องบัดนี้ งามหลาย
กันเลยจ้าโอ้ยงามค่ะ
งัดเลยครับ ขาคือสีเงาเลยเอาดีๆเด้อ งูแหลกของเฮา
โอ้ยขาใหญ่เหี่ยว
โอ้ ย
โอ้ยโบยาวอ้วน
อู้ ปุ่มเลย
อ้วนเตี้ยอุ
อู้้ย
ย <laughs>
สำนีกำลังน่ารักครับพี่น้อง เด็กจุ่มหนึ่งด้วยนะ
โอ้ย
ปึ๊บ โอ้ย
ไงกูนี่ปูหมู
นี่เลยค่ะอวบอวบเนาะ
สะอ่อนไปเลยๆพี่
เนียน
ไม่ต้องรีบ โอ้ยสวยเหี่ยงเนี่ย
อืม
อุ้ย อุ้ย
จิกสิว่าจังไดนี่เนาะพี่น้องคนมัน
อ๋อ ถอยไปไกลๆเลย ขาบ่ยาว
นี่แหละกำลังพอดี
อุ้ยดอกแฝด
เออ
วันนี้วันโชควันหมานของใครหลายๆคน ขอให้เฮาสุขให้เฮาหมาน คือกัน เด้อจ้ะ พุยดีเนาะดิ ขาสั่นเนาะมึง
เมื่อ เมื่อวานก็ย่างมาเลย
หากบ่ทันออก
แม่น
มันสิบ่ทันเห็นก็บ่จักเพราะว่ามันบังต้นไม้
หนีย่างขามลบไปลบมาอยู่นี่
นะ
แม่น
มันสิบานไว้
อุ้ย เห็ดมันใหญ่ทุกสี่ชั่วโมงเด้ หมู่เมื่อวานว่าจิมาเอาต่อ บ่บ่เห็นพอดอก
เอาหมดอีหลี
เอาหมดอีหลี
ผัดเป็นตาขาเหยาวผัดขาบ่เหยาว แล้วแต่หมองอีหลี โอ้
โอ้โอ้
พอเดียวเลย
คุณเด้อทางต้นไม้คือจิตยาวอยู่นะมึง ลักษณะล่ะนั่นเออ
โอ้ยงาม
โอ้ย เป็นจุ่มเป็นงอนดีเนาะ
อืม
อืม งัดมวนเนาะ
นี่มันดินเป็นพุย
รูป
เออ
โอ้ย
ดอกแข็งดีค่ะ
งามทุกสัดส่วนเลยมันนี่
โอ้ย
มื้อนี้คือจิบ่พอเหลือแต่ขาดอกพี่น้อง
แม่นบ่
<laughs>
<laughs> โอ้ยงาม มีสนุกบ่
ท่านนะฮะ นี่
มันสิออกไปทางใดอีกเลย
ดอกนี้บ่าวสุวิทย์เมียนแล้ว
บ่สุวิทย์เมียน ตุ่มบักใหญ่เนาะ บ่ฮักเพิ่นว่ะ
บ่ฮักแต่งอ
บ่ยั่ง
บ่ฮักแต่งอโอ้
โอ
้
ย
ย
เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ด หมู่นี้กันจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิสรุปให้เบิ่ง งาม ขาอ้วนดีค่ะ
โอ้ย งามๆเลยครับ
เพิ่นขาใหญ่แฮง
หมูแหลก
<laughs> งามเนาะ
เนี่ย
ขาใหญ่มาก
เอา
สวยงามตามท้องเรื่อง
มันมาเด้อปูเอ้ยต่อหมูใหญ่ๆบัด
สองจุ่ม จุ่มงามเลย มาแล้วงามเฮีย
มาเหลือเขาสามดอก เขาก็เจียวมือว่านนี่มั้ง
ฮะ
เขาเอามือว่าน
เหลือเขาน่ะ
เหลือเขาสามดอก นั่นงัดมาเลย
ป้านนั่นว่าพ่อ
ก็พอไว้
บ่แม่นหอยเอา
พี่ห้อยเขาเอาสักพี่
เขาโกนซื่อๆ
เนียนบ่
อืมดีเขาสัก
พี่แม่ห้อยเขาเอา
นะ สักจะฝนตก โอ้งามเนาะขายาวดี
อีกดอกหนึ่ง
ขายาว
นะหนึ่งดอกหนึ่งจุ่ม งาม
สามดอก
เนียน งามสุดเลยดอกนี้ ว่าแต่มุงไม่ที่เหลียก
ขายาวดี
เอิ้นพอแล้วอีกแล้วพี่น้อง นะอุ้ยบ้าน
แต่ว่าสิหลายบ่
บ้านบ้านจักดอกซี
สี่สี่สองดอก
บ่ ฮะกันนิกาพอแล้ว
เอาเป็นจุ่มเด้อล่ะ
โอ้ น้อยแท้
แต่ว่ามัน มันหมู่บ่ใหญ่เนาะ อุ้ย
นั่นฝุ่นทั้งฝุ่นสองดอก
นี่สองดอก
เอ้า
อ้าวหมู่หน่อยหมู่ใหญ่ก็ว่าแต่พอ
เนียนหมูนี่ยังไข่อยู่หลังคาบ่พัง
กำลังบานเอาออกจังไดเนาะ
นั่นๆงัดเลย งัดเลยเอาออกบ่ได้เพราะว่าขัดกัน
มีไตดอกก็มี
เห็นบ่
มีไตใหม่ก็มีดอกนี่
เอาดอกขางออกก่อน
<laughs> ออกก็ออกคือ กำลังบานใหม่ หมุนไปหมุนมาก็มาเห็น
ได้บ่
ย่างทั่วทีบเด้อจ้ะพี่น้อง
เนียน
ทั่วเลยแหละ กับบ่ย่างทั่วสิกับบ่ได้
จุ่มไปอยู่ใส่อีกเนาะจุ่มเดียวบ่
อาจจะ ไปล้างปากก่อน ตัวนี้คือเขาสีเหยียบแต่คือ
เนี่ย
หคอพับเลย <laughs> ขึ้นบ่ได้
เห็ดปวกแม่ไม้ครับพี่น้อง สองดอก
บางหม่องเขาเอิ้นเห็ดปวกขาดำ
แมน
หมู่เฮาเอิ้นเห็ดปวกจิก
เอิ้น ละก็เอิ้นได้หลายชื่อเนาะ
แม่นเดี๋ยวแต่พื้นที่ มันก็หวานดีนะ ดอกไงเสียบ ปวกตาบ
สิพอจังหมู่พี่น้อง
ต้องพอ คันได้พองามปานนี้ล่ะเนาะ
ปวกตาบครับ
อุ้ยลม
มาทางพี่ มองจะคล้องยางเมื่อวานมุน
โผนมุนหมด
ใบใหม่มันหนาเนาะ
แม่น
คือสิโผล่จากใบใหม่ก็อู้ บ่เห็น
งามๆจ้ะพี่น้อง
ปกตาบอีกแล้วครับพี่น้อง
หลังมา
พอสามเลยได้วันนี้ได้ปน
บ่ทันเห็นเลย
เนียน พี่น้องเพิ่นก็ได้อยู่ปูละมูเนาะ
แม่นค่ะเห็นคนใดกันเลย ได้แน่
ตาบขาวครับอู
โอ้
้
อุดมสมบูรณ์ น่าสิพอเป็นหมู่เนาะหมู่ละห้าดอกนี่พอปุ่นเลยเด้
เนียน สามดอกกับพอปน
นะ อ้าว
ดอกเดียว
คือออกแต่แม่ปูหรอปะนี่
อ้อยเขาซับโพ่นไว้
อ้อยคนมาจอกไว้อยู่เด้ หลังมาอย่าเป็นคือรอบนั้นอีกเลย
ดอกอยู่บ้านป้านนี่ก็แห้ง้
โอ ย
มีดอกเดียว โอ้งามคักเลยดอกนี้ โอ้ยหอยเพิ่นมาจอกพี่น้อง
เขาจอกข่อยมาซุมืออยู่
บ่ได้ไป
มันบ่ได้ หลังจากที่ย่างมาบักยางนานโดนมาพออีกแล้วจ้ะพี่น้องย่างมาโดนเติบปาดบานบาน
อืม พี่พี่
พี่
ไอ้นั่น
ออกยาวๆมาพี่
เนียนโอ้โหโอ้
พุ่น พุ่นโอ้ยไปจุ่มยังจะออกตีโค้งไปไกลอะแท้
ดอกนึง
อ้าวมันหมานจ้ะพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
ออกตีโค้งไปบักไก่
เนาะบ้านแล้ว
บ้านละจ้าเห็นบ่
บ้านแล้วแต่ไปตรวจสภาพแล้วผ่านพี่น้อง
บ่ได้หลายเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า
เมียน เฮ้ยเอาดอกได้ก่อนพี่มาพี่ก็ก็ได้
เฮ็ดตีโค้ง
นี่นั่นนั่นสามดอกเลย
เฮ็ดออกตีโค้ง
<laughs>
ว่าน่าสิจุ่มๆกันถ้ามันก็ออกใหญ่ๆไปจุ่มคือหมูนั่นคักแล้วโอ้งามอยู่เด้อจ้ะแข็งอยู่
แข็งดีเออ
จะได้จะคือจะสุ
คือบ่งัดดีๆเออหู
งัดตีอยู่ว่ะ ขางอ
เสียดายเถอะเลยอืมไม่เป็นสันเลยมองนี่
โอ้งามเด้อนะ
<laughs> อืมนี่
อยากเห็นดอกนี่บ่
ฮะ
ใหม่
นะโอ้นะโอ้ย
<laughs> อู้ยางามเลยเอาตั้งราบไปกับพื้นเลยจ้า
เอาราบแล้วเหลือแต่ก้อย
ปาบ
นี่
ปาบโอ้ดอกนั้นจะเจ็บดินเลยนะ
ติดดินเลยดอกให้ดอกตัวพอเอ้ยดอกสังกะดิเกอร์เพอ
แต่ว่าตัวเนี้ยบ่เห็นเขาก็เลยถามว่าจะเห็นดอกนี้บ่
<laughs> มึงโอ้ยมามาเดี๋ยวเพิ่นเฒ่าก่อน
เฮ็ดบานก็เป็นตาไว้
ถอดเอาเลย
ออกติโขเป็นตาออกลายจุดดินพุยจ้ะเนาะ
นะเต็มตาละพี่น้องมื้อนี้เฮาพอจากหมู่หนึ่งสองสามสามหมู่
สามโมง
สี่หมู่หมู่ดอกเดียวนำ
อ๋อ
<laughs>
อ่าเลยเรามูดอก แสดงว่า
ไปเมืองว่าสิพออีกบ่พี่น้องหากันย่างจนว่าแหละครับคันหาเห็ดปวกนี่
เขาบอกว่าทนบ่ได้เลยค่ะพี่
มือ แม่นมือเนี้ยขัดสิมานกับเขาเลยกับมานเลยมือเนี้ยก็ย่างจนว่าพี่น้อง สี่ห้าชั่วโมงจังได้เต็มตา
พอเลยแล้วมูเลยอ่ะ
ไปต่อครับพี่น้อง
<laughs> อุ้ยอุ้ยคอยควง <laughs> โอ้ยของเครือเครือหลายโพดพี่น้อง
ตาบสองดอก ตาบขาว
ตาบขาว
ตาบขาวจ้านี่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 
อุ้ยงามค่ะ อืม
อ่า
มาอีก นี่แน
เอาพี่น้อง่ ตาบขาวครับพี่น้อง
อุ้ยดินโลมค่ะ บัว
โอ้ยขา ไปพี่พี่พี่
อ้วนเตี้ย
เชื่อว่าอวดเตี่ยที่ละ
เนี่ย
มันถือ มือกอง อุ้ยตัวนี้ คือจอยแท้
ไป
เอาเข่าอีกก้อนจักหน่อยพี่น้องเอาตาใหม่ลงมา ว่าสิพออีกบ่จักมูแต่กะหมานแล้วล่ะเฮ็ดปวกตาบสองดอก
มันเป็นว่าอย่างคนไปสวนหมาได้ทั้งที่ตั้ง
ครับพี่น้องกลับบ้านแล้วครับอ่ามาเมืองความหมานของเฮาครับ นี่
งามอยู่เด้อจ้ะ เอาบวบใหญ่ๆเนาะ ไอ้เฮาพอ
หมู่แหลกงามแห้งหมู่สองก็งามหมู่สามก็งามครับพี่น้อง
หมู่แหละ สาวกนิกากับพอหมู่หนึ่ง บ่แม่นบ้านเฒ่าเด้อค่ะนี่แข็งงามอยู่ สวยงามมาก ปลูกตาบก็ได้เนาะปลูกดอกเบี้ยวก็ได้แน่จ้ะ ดงนี้บ่มีเห็ดอื่นเด้อจ้ะพี่น้องมีแต่เห็ดปวกอย่างเดียวสู้อย่างเดียวจังสิได้เนาะค่ะ
แม่น
<laughs> อย่างอย่างเดียว อ่ะ ลาไปเพียงส่ำนี้ละค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อจากกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เนาะจ้ะ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
<laughs> อีหลี
เอาเราไปก่อน
ฮะ
พักเหนียวไปข่าวหนึ่ง เอฟ ซี เพิ่นพักกันมากลมันเนาะจ้ะ
มาหาเฮ็ดกะคักเลยล่ะ
เออเราบ่ได้เรามาแต่ซื้อ กระตาหมานแล้ววะซื้อกระตาแน่นะมีแต่คนถามซื้อกระตาเลยเหมือน
เมียน ทั้งเสียม
อ่ะ เฮาสวัสดีแล้วเหลือโตบัดนี้
เอากะลาพี่ลาน้องส่วนตัว
เออ สะดุดเลยบัดนี้
เอาลาพี่ลาน้องไปเพียงซ้ำนี้ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องเอ้ยหมานคือเก่าครับ
แม่น
ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ยมือกะสั่นพี่น้องเอ้ยหิวข้าว เที่ยงบ่ายแล้ว
เที่ยง เที่ยง